ณ โอกาสบัดนี้บรรดามนุษย์ผู้ประเสริฐ ได้พากันประกอบพิธีอันเป็นสิริมงคล ได้ ทำในสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลได้ทำประโยชน์ให้กับบรรดาดวงวิญญาณทั้งหลายและกับตนเองรวมกระทั่งถึงได้สร้างอุปนิสัยแห่งการรักษาศีลอุปนิสัยแห่งการถวายทานและทำให้เกิดเจริญปัญญาเป็นหนทางแห่งการที่จะกำจัด อาสวะกิเลส เป็นบุคคลที่ได้พัฒนาได้เป็นผู้ต่อยอดจากอดีตชาติที่ได้เคยทำมาเพราะบรรดาผู้คนทั้งหลายที่จะได้เกี่ยวข้องกับการ ประพฤติปฏิบัติอยู่ในพระพุทธศาสนาอยู่ในการเรียนรู้รวมกันในโอกาสในการปฏิบัติธรรมนั้นก็เป็นเรื่องเป็นเหตุเป็นปัจจัยมาจากอดีตชาติที่ได้เคยสร้างคุณงามความดีเคยตั้งจิตปรารถนา ได้เป็นอุปนิสัยแห่งการที่จะพัฒนาตนเองบัดนี้ก็จึงเป็นโอกาสเป็นบุญและเป็นกุศลเพื่อจะได้ต่อยอดเพื่อจะได้พัฒนาตนไปสู่เป้าหมายอันสูงสุดอันที่ สัตว์โลกทั้งหลายทั้งปวงผู้มีปัญญาผู้มี ความบริสุทธิ์ผู้มีจิตอันประเสริฐนั้นได้เป็นผู้ระลึกถึงก็อานิสงส์แห่งการประพฤติปฏิบัตินั้นแท้ที่จริงแล้วก็เป็นไปเพื่อความบริสุทธิ์มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงนั้นจะให้ความบริสุทธิ์เกิดขึ้น กับตัวเองนั้นก็เป็นไปด้วยความยากลำบากและบางครั้งบางคราก็ไม่เข้าใจว่าอะไรเป็นสิ่งบริสุทธิ์อะไรเป็นสิ่งสำคัญอะไรเป็นสิ่งที่จะต้องนำมาใช้เป็นข้อ ตรวจสอบและดำเนินชีวิตพระพุทธองค์นั้นก็ให้เห็นความบริสุทธิ์ว่าเป็นเรื่องสำคัญความบริสุทธิ์เป็นเรื่องยิ่งใหญ่เพราะอะไรก็ตามถ้าเป็นเรื่องของความสะอาดใสบริสุทธิ์ความเจริญและ ความรู้ก็จะต้องเป็นสิ่งที่บริสุทธิ์ปราศจากกิเลสปราศจากอำนาจปราศจาก สิ่งที่จะทำให้เกิดความเศร้าหมองเพราะฉะนั้นความบริสุทธิ์ก็จึงเป็นหัวใจของการปฏิบัติของการบำเพ็ญเพียรเราทั้งหลายทั้งปวงนั้นบัดนี้ก็ได้เป็นผู้ที่เข้าสู่ขบวนการตามพระพุทธเจ้าทานก็บริสุทธิ์ก็เหลือแต่ศีลการ ที่เราทั้งหลายทั้งปวงก็อาจจะไม่เข้าใจว่าการที่มีศีลบริสุทธิ์นั้นอยู่ในสถานะอยู่ใน แนวทางอย่างไรและเพื่ออะไรเป็นไปเพื่อประโยชน์ในส่วนไหนพระพุทธเจ้าก็ให้บรรดาผู้ที่เข้ามาสู่พระศาสนาให้เป็นบุคคลที่พยายามทำตัวทำใจทำพฤติกรรมกายวาจาใจเพื่อให้เป็นความบริสุทธิ์ดังนั้น สิ่งเดียวที่จะทำให้บริสุทธิ์ได้และเป็นสิ่งที่กีดขวางไม่ให้การกระทำนั้นผิดพลาดและ ออกนอกลู่นอกทางก็จึงเป็นศีลศีลก็จึงเป็นความสำคัญดังนั้นผู้ใดก็ตามที่ได้รักษาศีลก็จะต้องคำนึงถึงเมื่อได้รักษาแล้วเป็นข้อตกลงแล้วเป็นความสมัครใจแล้ว รวมกระทั่งถึงเป็นความเต็มใจแล้วและเป็นการ เปล่งสัจวาจาเป็นการแสดงออกให้บรรดาผู้คนทั้งหลายที่เป็นเพื่อนมนุษย์ได้รับรู้ได้บรรดาผู้ที่เป็นดวงญาณทั้งหลายที่ต่ำกว่าเรา หรือเสมอเราได้เกิดจิตอนุโมทนายินดีรวมกระทั่งถึงบรรดาผู้ที่เป็นเทพเทวดารวมกระทั่งถึงชั้นพรหมและอริยบุคคลทั้งหลายพ้องปวงนั้นก็จะได้เป็นสักขีพยานว่าบัดนี้เราได้เปล่งสัจวาจาเราได้เป็นผู้ตั้งอกตั้งใจเราไม่หลอกคนอื่นเราไม่หลอกพระพุทธเจ้าเราไม่หลอกตัวเองว่าเรานั้น เป็นผู้ถือศีลและเราจะต้องระมัดระวังดังนั้นศีลของเราก็จึงเป็นความบริสุทธิ์ ความบริสุทธิ์ของศีลนั้นก็เป็นไปเพื่อประโยชน์อะไรแท้ที่จริงแล้วความบริสุทธิ์ของศีลก็เป็นไปเพื่อประโยชน์แห่งการต่อสู้กับกองกิเลสกิเลสมีอะไรบ้างมนุษย์ส่วนใหญ่นั้นก็ไม่รู้ตัวไม่เข้าใจที่เกิดจากอำนาจแห่งราคะ อำนาจราคะนั้นก็คือสิ่งที่เราทั้งหลายทั้งปวงติดอกติดใจที่เรียกว่ามีความต้องการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักไม่เรื่องความใคร่และเรื่องของความปรารถนา ในสิ่งที่ทำให้เรามัวเมาและมัวหมองในก็เป็นสิ่งที่ ผู้รักษาศีลจะได้ ใช้ในแนวทางแห่งการป้องกันไม่ให้เกิดความคิดไม่ให้เกิดการกระทำไม่ให้เกิดคำพูดที่เป็นเรื่องของความเสื่อมเสียเพราะฉะนั้นศีลก็จึงเป็นเรื่องของการตัดและเป็นพวกกำจัด ไปต่อต้านอำนาจแห่งราคะราคะนั้นเป็นสิ่งที่ครอบงำบรรดาสรรพสัตว์มาทุกภพทุกยุคทุกสมัยและบรรดาผู้คนจะต้องเวียนว่ายตายเกิดและจะต้องเสียหายจากการดำรงชีวิตก็ด้วยอำนาจแห่งราคะหากผู้ใดก็ตามไม่ได้มีความตั้งใจไม่ได้ระลึกถึงและไม่เห็นความสำคัญที่จะกลับมาเป็นโทษ เราก็จะปล่อยตัวปล่อยใจไม่ว่าจะเป็นคำพูดไม่ว่าจะเป็นการกระทำทางร่างกายและจิตใจนั่นก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความมัวหมองเพราะฉะนั้นผู้บำเพ็ญเพียรทั้งหลายทั้งปวงหากต้องการความบริสุทธิ์ต้องการความ ความใสสะอาดของจิตใจเรียกว่าวิสุทธิคือความบริสุทธิ์ที่เป็นสิ่งที่หาได้ยากและจะเป็นความจำเป็นสำหรับผู้ที่ต้องการที่จะพ้นทุกข์ดังนั้นการที่เรารักษาศีลก็เป็นไปเพื่ออำนาจแห่งการกำจัดและปกปักรักษาป้องกันไม่ให้ราคะเกิดขึ้น รวมกระทั่งถึงโทสะที่มีอุปนิสัยแห่งความโกรธความแค้นอารมณ์พยาบาทที่จะนำมาสู่ความทุกข์นำมาสู่การสร้างเวรสร้างกรรมรวมกระทั่งถึงโมหะและก็ความหลง ความหลง ความหลงนี่ก็เป็นต้นเหตุที่ทำให้เรามืดบอดที่ทำให้เราไม่รู้ความเป็นจริงไม่สามารถเข้าถึงปัญญาได้เพราะฉะนั้นศีลก็จึงเป็นกำแพงศีลก็เป็นเครื่องป้องกันศีลก็เป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้นมีคุณสมบัติที่เพียบพร้อมที่จะเดินก้าวไปสู่ความที่มีจิตใจอันเป็นบริสุทธิ์เรียกว่าจิตวิสุทธิ เมื่อเราทั้งหลายทั้งปวงนั้น มีความใสสะอาด ในการประพฤติปฏิบัติในจิตใจโดยที่ ขาดจากการที่ครอบงำจากกองกิเลสก็จะทำให้จิตมีสมาธิจิตจะตั้งมั่นบุคคลนั้นที่ไม่สามารถทำความสงบได้ไม่สามารถทำจิตให้เป็นสมาธิได้ก็เนื่องจากศีลไม่บริสุทธิ์เป็นผู้ที่ปล่อยปละละเลยแม้บางครั้งบางคราไม่ออกมาทางคำพูดไม่ออกมาทางกายแต่ในจิตใจก็ยังมีเรื่องขุ่นมัวเศร้าหมองยังมีความทะยานอยากยังมีอุปนิสัยแห่งโลภราคะ โทสะและโมหะนี่ก็แปลว่าเรานั้นจะต้องเป็นผู้ระมัดระวังเพราะเมื่อการประพฤติปฏิบัติที่เราตั้งใจทำแล้วเราก็ปรารถนาความสงบปรารถนาจิตให้ตั้งมั่นการที่จะมีจิตตั้งมั่นได้นั้นก็จะต้องเป็นผู้ที่ระมัดระวังไม่ให้อำนาจแห่งกิเลสอำนาจแห่ง ราคะโทสะโมหะนั้นเป็นผู้ที่ครอบงำรวมกระทั่งถึงกำลังอยู่ในอารมณ์ขุ่นมัวเศร้าหมองนี่ก็แปลว่าผู้ที่ทำสมาธิจะเกิดความสงบได้ก็ต้องเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์เมื่อเรานั้นปราศจากสิ่งที่เป็นมัวหมองแล้วจิตก็จะตั้งมั่นจิตก็จะบริสุทธิ์ความบริสุทธิ์นี้เป็นความบริสุทธิ์อันยิ่งใหญ่ ปราศจากความเดือดร้อนและปราศจากความขุ่นมัวนี่ก็เป็นสิ่งที่จะพาให้เรานั้นเข้าไปสู่ความคิดและเรียกว่าทิฏฐิความยึดมั่นและความเข้าใจ ทิฏฐินี้ก็จะกลายเป็นทิฏฐิที่มีสัมมาเลยว่าเป็นทิฏฐิที่ถูกต้องทิฏฐิที่ดีงามไม่มีการพลาดพลั้งเผลอไผลไปอยู่ในช่วงของมิจฉาทิฏฐิเพราะทิฏฐินั้นจะต้องบริสุทธิ์เหมือนกับที่พระพุทธเจ้า ได้ตรัสได้สอนว่ามรรคมีองค์8สัมมาทิฏฐินั้นเป็นเรื่องยิ่งใหญ่เพราะบางคนนั้นที่ประพฤติปฏิบัติแล้วไม่เจริญก้าวหน้าเพราะบางครั้งบางคราทิฏฐิก็ไม่บริสุทธิ์ทิฏฐิก็ไม่ใสสะอาดเป็นทิฏฐิยังมีอะไรแอบแฝงรวมกระทั่งถึงมีความเข้าใจผิดยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ผิด ยึดมั่นถือมั่นความเห็นในทางที่ผิดเมื่อความเห็นในทางที่ผิดยังมีค้างอยู่ยังคงอยู่ก็จะทำให้ไม่เกิดปัญญาทำให้เกิดความหลงทางหลงผิดดังนั้นผู้ที่ต้องการที่จะพ้นทุกข์ผู้ที่ต้องการที่จะ นำตัวไปสู่ผู้ที่เข้าถึงธรรมนั้นก็จะต้องเป็นผู้มีทิฏฐิอันบริสุทธิ์เรียกว่าทิฏฐิวิสุทธิหรือความบริสุทธิ์ของทิฏฐิปราศจากการที่เรานั้นไปหลงผิดเข้าใจผิดไปเข้า ข้างตัวเองและไปเข้าข้างบุคคลทั่วไปซึ่งเป็นคนมืดบอดรวมกระทั่งถึงเป็นคนมีกิเลสเราไม่ควรที่จะต้องให้สังคมส่วนใหญ่ที่ยังไม่ได้บรรลุธรรมที่ยังไม่ได้มีพฤติกรรมที่ดีงามที่ยังไม่ได้เป็นผู้ค้นคว้าหาหนทาง แห่งการพ้นทุกข์มาเป็นผู้มีอำนาจเหนือจิตใจเรา ไม่ว่าจะเป็นการกระทำในสังคมหรือใดๆก็ตามเราจะต้องเป็นผู้ ยึดมั่นถือมั่นรวมกระทั่งถึงเป็นผู้ซื่อสัตย์ต่อสัมมาทิฏฐิและจะเป็นหนทางที่จะทำให้เราพ้นจากอันตรายบัดนี้เมื่อเราได้มีจิตใจที่ถูกต้องดีงามมีความเป็นสมาธิมีศีลอันบริสุทธิ์มีความเข้าใจในสิ่งที่ถูกต้องเราก็จะผ่านพ้นไปเรื่องของความกังขา ความกังขานั้นก็ลังเลสงสัยซึ่งจะมาเกิดขึ้นกับมนุษย์ทุกตัวตนเมื่อทำอะไรไปแล้วไม่ได้ดังใจไม่ได้ทันเวลาไม่ได้ทำความต้องการก็จะสงสัยว่าเอ๊ะสิ่งที่เราทำนั้นถูกต้องหรือเปล่าสิ่งที่เราทำนั้นได้ผลจริงหรือเปล่ามันเป็นความ เจริญจริงหรือเปล่าหรือเป็นสิ่งที่เขาหลอกลวงกันและมีอะไรจะดีกว่านี้ไหมรวมกระทั่งถึงอาจจะ ผ่านไปถึงว่าพระพุทธเจ้ามีจริงหรือเปล่าพระพุทธเจ้าสอนถูกต้องหรือเปล่ามีอะไรที่เหนือกว่าพระพุทธเจ้าหรือเปล่านอกจากการเจริญวิปัสสนากรรมฐานรักษาศีลและเป็นผู้ที่ เจริญปัญญาแล้วมีอะไรอาจจะเป็นทางลัดทางตรงที่ดีกว่าและเหนือกว่าหรือเปล่านั่นก็คือการที่มนุษย์ยังมีความลังเลสงสัยไม่มีความบริสุทธิ์ในความเชื่อ ในความเข้าใจก็จะเป็นอุปสรรคแห่งการที่จะเข้าสู่ธรรมอันสูงสุดดังนั้นหากว่าเราเป็นผู้ตั้งใจที่ปรารถนาจะให้ความบริสุทธิ์เกิดขึ้นความลังเลสงสัยก็จะต้องหมดไปอย่าให้ค้างคาในจิตใจเพราะเมื่อเรา ได้เรียนรู้ได้ศึกษาและเป็นผู้ที่ลองปฏิบัติแล้วก็ต้องเป็นผู้ต้องตัดสินใจว่าพระพุทธเจ้าถูกต้องแนวทางการสอนถูกต้องการประพฤติได้ผลและคนที่ได้มีผลจากการประพฤติมีมากมายเป็นตัวอย่างแล้วดังนั้นจึงข้ามความสงสัยไปเพื่อที่เข้าสู่ขบวนการแห่งการตั้งใจบำเพ็ญเพียรเพราะมนุษย์หลายคนนั้นเมื่อปฏิบัติไปทำอะไรไปก็จะเกิดความสงสัยเพราะความที่ไม่ได้ผลดังใจไม่ได้ดังความต้องการและ ยังไม่ได้มีอะไรปรากฏขึ้นแก่ตัวเองก็จึงคิดว่าเราคงไม่มีบุญแนวทางนี้ไม่เหมาะกับเราหรือในสิ่งที่ เราประพฤติปฏิบัตินั้นอาจจะไม่เป็นความเป็นจริงและไม่มีประโยชน์ใดๆนั่นก็จะต้องขาดไปจากการที่เรานั้น เกิดความลังเลสงสัยมาทุกภพทุกชาติเพราะขบวนการของมนุษย์ที่เกิดอยู่ในสังคมจะมีเรื่องใหม่ๆเข้ามาอยู่เรื่อยจะมีเรื่องแต <coughs> กต่างจากที่เราเคยรู้เคยได้ยินมาและแต่ละเรื่องนั้นก็จะนำเสนอให้เราเกิดความรู้สึกว่าเป็นหนทางอันดีเป็นหนทางอันรวดเร็วเป็นหนทางแห่งความสำเร็จดังที่หลายลัทธิหลายความเชื่อหลายศาสนานั้นก็พยายามที่จะนำเสนอข้อมูลต่างๆให้กับสัตว์โลกชาวโลกทั้งหลายทั้งปวงให้ไว้ได้เป็นข้อคิดให้ไว้เป็นแรงจูงใจรวมกระทั่งถึงเป็นการหลอกล่อให้เข้าไปหลงผิดทำในสิ่งที่ผิดไม่ตรงกับความเป็นจริงนั่นก็แปลว่ามนุษย์ที่ติดค้างและ <coughs> ไม่สามารถเข้าถึงธรรมได้เพราะโดยอุปนิสัยแล้วมนุษย์มีสมองมีสติก็พยายามคิดและในที่สุดความคิดและในความ รู้ที่เคยมีมาก็จะพยายามเข้าข้างตัวเองว่าต้องมีอะไรที่ดีกว่านี้ต้องมีอะไรที่ประเสริฐกว่านี้และถูกต้องดีงามกว่านี้รวดเร็วกว่านี้แท้ที่จริงแล้วมนุษย์บนโลกใบนี้หากว่าเป็นคนมีปัญญาก็ไม่จำเป็นต้องมีพระพุทธเจ้าแต่ที่มีพระพุทธเจ้าเพราะว่ามนุษย์บนโลกใบนี้ไม่มีปัญญาอันจริงจังเป็นปัญญาทางโลกเป็นปัญญาที่อยู่เฉพาะ <coughs> การใช้ชีวิตไม่ใช่ปัญญาที่จะรู้ในเรื่องของขอบจักรวาลเรื่องของสัจธรรมเรื่องของความเป็นจริงของบรรดาสรรพสัตว์ที่เวียนว่ายตายเกิดพระพุทธองค์นั้นก็พยายามที่จะรวบรัดพยายามที่จะตัดตอนสิ่งใดที่ไม่จำเป็นก็จะตัดทิ้งไปไม่ให้เอามาเกี่ยวข้องไม่ให้เอามายึดไม่ให้เอามา <coughs> เป็นคำเป็นเหตุแห่งการล่าช้าและหลงผิดดังเช่นพระพุทธเจ้านั้นมีธรรมะมากมายถ้าเปรียบแล้วก็เหมือนใบไม้ที่อยู่ในป่าพระพุทธองค์รู้ทุกเรื่องใครถามอะไรรู้หมดไม่ว่าจะจักรวาลดวงดาวไหนอะไรแต่สิ่งที่รู้สิ่งที่จะพยายามอธิบายนั้นถ้าไม่มีประโยชน์ก็พยายามที่จะยุติลงก็นำเพียงใบไม้ในกำมือเท่านั้นว่าสิ่งที่มีประโยชน์มีเพียงแค่นี้และเป็นทางลัดเป็นทางเร็วเป็นทางที่ถูกต้องดีแล้วไม่ต้องไปค้นหาอย่างอื่นเรามาตรัสรู้ก็เพื่อที่จะบอกทางลัดบอกทางถูกต้องแล้วใครผู้ใดที่วิเศษกว่านี้ <coughs> จะมาบอกอย่างไรก็อย่าได้ทำความเชื่ออย่าได้ทำความไปหลงผิดจะกลายเป็นเสียหายดังที่พระพุทธเจ้าให้เรานั้นรู้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ให้เรานั้นเป็นผู้ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนั่นก็แปลว่าพระพุทธเจ้าให้ความรู้ใครแล้วก็ไม่ยึดก็ไม่ควบคุมก็ไม่ดูแลและก็ไม่ <coughs> ให้ บรรดาผู้คนทั้งหลายทั้งปวงนั้นตกเป็นสาวกตกเป็นบริวารตกเป็นสมุนพระพุทธเจ้าจะปล่อยให้ทุกคนเป็นอิสระให้ทุกคนนั้นพ้นจากทุกข์ด้วยตนเองไม่ต้องมา ทำการสักการะบูชาไม่ต้องทำการที่จะต้องถวายปฏิบัติรับใช้ไม่ต้องการบริวารพระพุทธองค์มาเพียงแค่บอกแล้วก็ไปไม่ต้องให้ใครติดตัวติดตามไปส่วนผู้ใดก็ตามจะกราบจะไหว้จะกลายเป็นผู้ระลึกถึงก็ถือเป็นประโยชน์ของผู้นั้นแต่พระองค์เองนั้นไม่ต้องการนอกจากต้องการให้ผู้คนทั้งหลายทั้งปวงนั้นพ้นจากทุกข์นั่นคือจุดประสงค์ใหญ่ในการบำเพ็ญเพียรดังนั้นความรู้ความเข้าใจ ที่พระพุทธเจ้าพยายามมาบอกเรานั้นคือทางตรงแล้วในทางตรงแล้วก็อย่าได้หาแนวทางอย่าได้ตัดในสิ่งที่พระพุทธองค์ได้ตัดได้สอนอย่าได้ไปเติมในสิ่งที่ไม่ได้บอกไม่ได้ อนุญาตเพราะ ดังที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสกับพระอานนท์ว่าอานนท์ธรรมะใดๆที่เราได้แสดงนั้นดีที่สุดถูกต้องที่สุดแล้วไม่ต้องไปทำอะไรรวมกระทั่งถึงใครต้องการจะพบเราใครต้องการจะเจอเราก็ให้ผู้นั้นเข้าถึงธรรมและเราก็จะได้ ให้ผู้นั้นได้เข้าถึงเราเพราะพระธรรมนั้นก็คือพระพุทธเจ้าที่เอาคำสอนที่ถูกต้องดีงามทั้งหลายทั้งปวงนั้นมาให้กับสัตว์โลกดังนั้นข้อกังขาข้อของความวิจิกิจฉาลังเลสงสัยก็ผ่านไปก็จะทำให้เรานั้นเกิดความบริสุทธิ์เมื่อเกิดความบริสุทธิ์ไม่ลังเลสงสัยเราก็จะเห็นทางที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสได้สอนได้บอกก็คือมรรคมีองค์8นี่เป็นสิ่งที่ทาง เป็นทางอันยิ่งใหญ่เป็นทางที่ไม่มีอะไรที่จะดีกว่าและไม่มีอะไรถูกต้องและไม่มีอะไรเป็นทางตรงมากกว่านี้ผู้ใดก็ตามมีความคิดและมีการเห็นทางที่บริสุทธิ์ก็ต้องเห็นมรรคมีองค์8นั้น เป็นเส้นทางไม่มีอะไรมาเพิ่มเติมไม่มีอะไรมาตัดตอนถ้าใครก็ตามมีความบริสุทธิ์ในเรื่องของการเห็นเส้นทางเห็นการ เห็นช่องทางเห็นทางเดินไปสู่การพ้นทุกข์บุคคลผู้นั้นก็จะได้ประสบผลสำเร็จเพราะบางคนนั้นก็เห็นช่องทางและเห็นเส้นทางอย่างอื่นที่คิดว่าน่าจะดีกว่าคิดว่าน่าจะถูกต้องกว่าจะรวดเร็วกว่าและก็อาจจะพิสดารกว่าก็จึงพากันที่จะเสียเวลาและเสียหายบางครั้งบางคราก็ต้องตกเป็นสมุนเป็น บริวารของบรรดาปีศาจมารและบรรดาของผู้ที่ไม่ปรารถนาดีนั่นก็แปลว่ามรรคมีองค์8นั้นคือผู้ใดก็ตามมีความบริสุทธิ์เชื่อใจ ใน มรรคในอริยสัจสี่แล้วบุคคลนั้นก็ถือเป็นผู้มีความบริสุทธิ์ความบริสุทธิ์นี่สำคัญไม่มีอะไรมาเจือปนไม่มีอะไรมาเพิ่มเติมไม่มีอะไรมาแก้ไขมีแต่ทางตรงทางเดียวที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสได้สอนนี่ก็เป็นสิ่งที่เราทั้งหลายก็จะได้ทำความเข้าใจหากใครก็ตามเอาแนวทางที่เกินกว่ามรรคที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสได้สอนมรรคแปลว่าหนทางเป็นเส้นทางไปสู่ความพ้นทุกข์ดังนั้นก็จึงต้องยึดมั่นและก็ต้องเป็นผู้มีความบริสุทธิ์ใจ ในสิ่งที่เราจะเดินทางเหมือนกับเราจะเดินทางไปไหนอย่าได้สเปะสปะมุ่งหน้าจะไปจังหวัดไหนที่ใดก็ให้เรียนรู้เส้นทางแล้วสำรวจให้ถูกต้องแล้วก็อย่าได้ไปออกนอกลู่นอกทางเพราะบางคนนั้นเส้นทางก็ไม่รู้บางคนรู้มาแล้วก็จะพยายามที่จะไปหาเส้นทางใหม่ในที่สุดก็อาจจะต้องเสียหายเสียเวลาแม้กระทั่งเสียชีวิตนั่นก็เป็นสิ่งที่อย่าได้ผิดพลาดความบริสุทธิ์นี้จะทำให้เรานั้นเดินทางได้ถึงเป้าหมายอันสูงสุดรวมกระทั่งถึงเมื่อรู้เส้นทางแล้วก็ต้องมีวิธีการปฏิบัติให้ถูกในการเดินทางปฏิปทาวิธีการนี้ต้องบริสุทธิ์ต้องเป็นไปตามที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสได้สอนหลายคนนั้น เห็นเส้นทางที่ถูกต้องแล้วแต่ขบวนการในการกระทำก็ไม่ได้เป็นไปด้วยความบริสุทธิ์ไม่เป็นไปด้วยความถูกต้องพระพุทธองค์ก็จึงให้เราทั้งหลายทั้งปวงเดินทางด้วยความบริสุทธิ์ด้วยความถูกต้องด้วยการเจริญกรรมฐานด้วยการเจริญวิปัสสนากรรมฐานด้วยการเจริญสติมีสติในกายมีสติในเวทนามีสติในจิตมีสติในธรรมความบริสุทธิ์นี้จะเป็นความใสสะอาดนำไปสู่ความสำเร็จนำไปสู่ความรู้แจ้งเห็นจริงนำไปสู่การกำจัด <coughs> บรรดาอาสวะกิเลสทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นเหตุแห่งการสร้างภพสร้างชาติวันนี้เราก็ได้รู้แล้วว่าพระพุทธเจ้ามีแนวทางอย่างไรและเราก็ไม่สงสัยและเราก็เป็นผู้มีจิตตั้งมั่นเราเป็นผู้ <coughs> ควบคุมกายวาจาใจให้เป็นผู้มีศีลอันบริสุทธิ์และในที่สุดการประพฤติปฏิบัติและคุณสมบัติของผู้ที่ได้บำเพ็ญได้ถูกต้องนี้ก็จะกลายเป็นความสำเร็จเหล่านั้นแท้ที่จริงแล้วก็ปรารถนาที่จะพ้นจากทุกข์เพราะเราก็ทุกข์มาหลายภพหลายชาติเราก็เคยบ่นเราก็เคยปรารถนาขอให้ข้าพเจ้าได้พ้นทุกข์อย่าได้มาเกิดอีกเลยเพราะยามใดที่มาเกิดก็จะมีแก่มีเจ็บมีพลาดพลาดผิดหวังเสียใจและก็มีความตายนี่ก็แปลว่าเรานั้นได้บ่นได้เพ้อ <coughs> ได้ขอมาตลอดเวลาแต่เมื่อเวลาที่มาถึงเวลาที่ได้มีโอกาสเราก็ปล่อยปละละเลยไม่ได้เป็นผู้ทำความบริสุทธิ์ให้เกิดขึ้นในจิตใจเพราะฉะนั้นมีอย่างเดียวที่พระพุทธเจ้าว่าทางสายเอกทางสายตรงก็คือปฏิปทาบริสุทธิ์ก็คือวิปัสสนากรรมฐานการเจริญสติดังที่พวกเราได้เจริญกันในเรื่องของการมีสติในกายมีสติในเวทนามีสติในจิตและมีสติในธรรมในที่สุดก็จะรวมตัวกันเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ทำให้เกิดความรู้และทำให้เกิด <coughs> ความเข้าใจสิ่งที่จะเป็นสิ่งสำคัญสูงสุดก็คือญาณทัศนะอันบริสุทธิ์ญาณทัศนะญาณก็คือความรู้ในสัจธรรมในความเป็นจริงหากใครก็ตามไม่ได้เดินทางมาด้วยความ <coughs> บริสุทธิ์ตั้งแต่ต้นจะไม่มีวันได้เข้าใจสัจธรรมหลายคนนั้นพูดถึงเรื่องธรรมะพูดแล้วก็ไม่เข้าใจพูดแล้วก็พากันงงงวยรวมกระทั่งถึงพากันติดขัดบางคนก็ไม่สามารถเข้าถึงได้เพราะไม่มีความบริสุทธิ์มาตั้งแต่ต้นเราจึงต้องทำความบริสุทธิ์มาตั้งแต่ต้นเพื่อมาถึงญาณทัศนะบริสุทธิ์วิสุทธิสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นไปขบวนการของผู้ที่ปรารถนาที่จะพัฒนาตนจากปุถุชนเป็นอริยบุคคลในที่สุดแล้วความรู้เห็นความ <coughs> เป็นจริงที่ในจักรวาลรวมในสัจธรรมนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมีความเป็นไปในลักษณะของไตรลักษณ์เป็นอนิจจังเป็นทุกขังเป็นอนัตตาทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นการปรุงแต่งทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นการยึดมั่นถือมั่นเป็นการสมมุติเป็นการบัญญัติขึ้นมาและมนุษย์ก็พากันกระโจนเข้าไปยึดไป <coughs> เข้าไปหวงแหนเข้าไปครอบครองเข้าไปทำความผูกพันและก็เท่ากับไปเป็นสิ่งที่เป็นภาระในที่สุดมนุษย์ก็จะติดอยู่ในบ่วงแห่ง สิ่งที่ <coughs> มนุษย์ได้สร้างขึ้นมาเองสมมุติว่าเป็นสามีเป็นภรรยาสมมุติว่าเป็นตัวเป็นตนสมมุติว่ามีครอบครัวสมมุติว่าคนนั้นคนนี้เป็นของเราสิ่งนั้นสิ่งนี้เป็นของเราแต่ความเป็นจริงก็คือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นอนิจจังไม่เที่ยงทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นทุกข์จะต้องเปลี่ยนแปลงไปในที่สุดทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะต้องดับสลายบังคับบัญชาไม่ได้นี่คือความจริงแต่มนุษย์ก็ไม่ยอมรับความจริงและไม่ <coughs> พยายามที่จะเอาความจริงนั้นขึ้นมาเป็นเครื่องดำเนินชีวิตก็จึงเป็นปัญหาต้องมีทุกข์ต้องมีความยากลำบากรวมกระทั่งถึงสร้างเวรสร้างกรรมเพราะไปยึดติดไปยึดมั่นว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้เป็นของเราตัวเราเป็นของเราทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเกี่ยวข้องผ่านไปผ่านมาก็จะถือว่าเป็นของเราทั้งที่จับต้องได้และจับต้องไม่ได้นี่ก็คือผู้ที่ไม่มีญาณทัศนะอันบริสุทธิ์เป็นผู้ที่มีอำนาจแห่งกิเลสเป็นผู้มีอวิชชาเป็นผู้ถูกปิดบังซึ่งบรรดาผู้คนที่ไม่ได้ประพฤติปฏิบัติจะไม่มีวันยอมรับและจะไม่มีวันเข้าใจและไม่สามารถทำได้ดังนั้นเมื่อเราประพฤติปฏิบัติสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะผุดโผล่ขึ้นมาก็เป็นความบริสุทธิ์เป็นสิ่งที่จะทำให้ <coughs> เราทั้งหลายทั้งปวงนั้นได้เข้าถึงความบริสุทธิ์ของการเป็นสรรพสัตว์ความบริสุทธิ์ก็มีสองอย่างสูงสุดของบรรดามนุษย์ก็คือบริสุทธิ์ในฐานะที่เป็นอริยบุคคลนั่นก็เป็นความบริสุทธิ์จะไม่หวนกลับไปที่จะตกนรกหมกไหมจะไม่เป็นผู้ที่เดือดร้อนจะไม่เป็นผู้ที่ <coughs> สร้างเวรสร้างกรรมกับใครนี่ก็จะเป็นฐานะของความบริสุทธิ์ที่ยังไม่ได้ถึงความบริสุทธิ์อันสูงสุดบรรดาพระอริยบุคคลชั้น <coughs> โสดาบันพระสกทาคามีพระอนาคามีนั้นก็เป็นความบริสุทธิ์ชนิดหนึ่งแต่ไม่ใช่บริสุทธิ์สูงสุดไม่เท่ากับความบริสุทธิ์ของพระอรหันต์เพราะพระอรหันต์นั้นจะสิ้นสุดจะยุติลงจะไม่มีการเวียนว่ายตายเกิดอีกจะพ้นทุกข์อย่างเด็ดขาดนี่ก็แปลว่าสิ่งต่างๆที่มนุษย์นั้นยังไม่สามารถเข้าถึงความบริสุทธิ์ได้เพราะไม่มีขบวนการในการดำเนินชีวิตไม่มีขบวนการในการจัดการญาณทัศนคติ ญาณทัศนวิสุทธินั้นไม่บังเกิดขึ้นกับบรรดาผู้คนทั้งหลายทั้งปวงที่ไม่ได้ตั้งใจที่จะ รักษาศีลอันบริสุทธิ์ไม่ได้เป็นบุคคลที่ กำจัดโทสะโมหะและโลภะรวมถึงราคะทั้งหมดทั้งสิ้นเป็นผู้ที่มีจิตใจ ยังไม่บริสุทธิ์ยังไม่สามารถมีสมาธิได้เป็นผู้ที่มีทิฏฐิที่ผิดไม่ถูกต้องไปนับถือลัทธิความเชื่อต่างๆที่ไม่เป็นไปเพื่อการกำจัดอาสวะกิเลสเป็นผู้พ้นจาก ความลังเลสงสัยให้ได้นั่นก็เป็นความบริสุทธิ์รวมกระทั่งถึงมั่นใจในมรรคที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสได้สอนและรวมกระทั่งถึงวิธีประพฤติปฏิบัติปฏิปทาอันบริสุทธิ์ก็จะนำไปสู่ญาณทัศนะเหมือนกับที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ด้วยญาณทัศนะอันบริสุทธิ์เห็นแจ้งตามความเป็นจริงสัตว์โลกเวียนว่ายตายเกิดมามากมายและเป็นผู้ที่อยู่ในวัฏสงสารเป็นผู้ที่เกิดอำนาจแห่งความทุกข์ยากลำบากเพราะการยึดมั่นถือมั่นจึงกระทั่งเป็นการกระทำทางกายวาจาใจออกมาเป็นโทสะโมหะเป็นโลภะเป็นอวิชชาวงจรแห่งการเวียนว่ายตายเกิดก็จึงเกิดขึ้นบัดนี้เราทั้งหลายทั้งปวงที่อยู่ในฐานะที่ประพฤติปฏิบัติก็จะต้องเป็นผู้สนใจทำความบริสุทธิ์ให้เกิดขึ้นในจิตใจในความรู้ในความ ในการดำเนินชีวิตทั้งทางโลกและในทางธรรมก็เป็นไปเพื่อการพ้นทุกข์อานิสงส์ผลบุญที่ท่านทั้งหลายทั้งปวงได้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติได้เรียนรู้ได้เป็นผู้ตั้งใจสนใจในพระธรรมและเป็นผู้ปฏิบัติธรรมนั้นก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดการพัฒนาให้เกิดความสำเร็จในที่สุดและได้รับพรอันประเสริฐได้ พ้นจากทุกโศกโรคภัยอันตรายคุณไสยวิญญาณร้ายอาถรรพ์อาเพศคำสาปคำแช่งเสนียดจัญไรกาลกินีอุบัติเหตุอมงคลวิชาคนผ่านความยากจนหนี้สินโรคร้ายโรคระบาดวิญญาณร้ายปีศาจมารศัตรูอุปสรรคและเวรกรรมทั้งหลายให้มาลายหายไปหมดสิ้นจบสิ้นลงให้มีแต่ความผาสุกร่างกายแข็งแรงจิตใจผ่องใสอุดมสมบูรณ์ในปัจจัยสี่ประสบผลสำเร็จในชีวิตทางโลกอันสูงสุดในหน้าที่การงานในครอบครัวในสังคมด้วยเกียรติยศชื่อเสียงบุญบารมีสติปัญญา และได้เข้าถึงความเจริญสูงสุดในทางธรรมเป็นผู้มีโพธิปักขิยธรรม37ประการเป็นมรรคสมังคีได้กำจัดอาสวะกิเลสทั้งหลายทั้งปวงให้ขาดสิ้นไปปิดประตูอบายภูมิอย่างเด็ดขาดในชาตินี้ตลอดไปให้จงได้เข้าถึงความเป็นอริยบุคคลปิดประตูอบายภูมิไม่ต้องไปเกิดเป็นเปรตเป็นอสุรกายสัตว์เดรัจฉานสัตว์นรกอีกต่อไป ได้เข้าถึงธรรมได้บรรลุมรรคผลนิพพานโดยเร็วพลันด้วยกันทุกคนทุกท่านเถิด ยะถ